สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เช้าๆเราจะมาวิเคราะห์ของเลขนิเคอิให้นะคะ นะเผื่อเข้ายังไงนะคะ ว่าไงลูก แม่ทำปุ๊บมา นะนะนอนตรงนี้เลยลูก นะวันนี้จะมาวิเคราะห์ให้นะคะ อยู่เฉยๆลูกแม่ ตัวนี้สิบบนนะคะ เลขที่น่าจะมาขอดู แนวทางก่อนนะคะ แนวทางตั้งหลักไว้เลยนะคะตั้งหลักไว้ที่แปดกับเจ็ด วันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแปดเจ็ดนะคะ วันนี้ค่ะเลขเด่นของเขานะคะ เลขเด่นของเขานิเคอินะคะ เลขวิเคราะห์ตามนี้เลยสิบบนนะคะ เช้าบ่ายนะคะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ ตัวนี้เจาะให้แปดชุดเด่นๆก็คือ สามเจ็ดสามแปด สองเจ็ดสองแปดค่ะ นะคะแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าแปดค่ะ เก้าเจ็ดเก้าแปด แล้วก็ สามเก้า แล้วก็สองเก้าค่ะ ถ้าไม่กลับหัวหนีก็ประมาณนี้นะคะเลขเด่น วันนี้สามตัวแปดสาม เก้า เจ็ดสามเก้า แปดสองเก้า แปดเอ่อเจ็ดสองเก้านะคะ สามตัวน่าจะมาอยู่ประมาณนี้นะคะ สามตัวน่าจะมาอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าศูนย์ไม่มานะคะ ถ้าศูนย์ไม่มาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด่นของเขาเนี่ย นิเคอิเขาอยู่เจ็ดกับแปดของเขาอยู่แล้วนะ เด่นมาจับก็คือสามกับสองเพราะฉะนั้นวันนี้เราจัดกันที่แปดกับเจ็ดนะคะ ฟันแปดค่ะ นะ ถ้าแปดกับเจ็ดไม่มามันมาสามกับสองนะคะสายรูดนะ นะ เพราะฉะนั้นสามกับสองมันเป็นเลขจับวิน ตัวยืนหลักของเขาคือแปดกับเจ็ดเราฟันแปดค่ะ สายลากก็ลากแปดนะคะ ลากแปด แปดศูนย์ แปดศูนย์กับแปดสามนะคะ กันที่แปดสองนะคะลากนะคะ เด่นเนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ลากค่ะ ถ้าศูนย์มาก็ได้นะแปดศูนย์นะดักแปดศูนย์ไว้ลากนะคะ ประมาณนี้นะคะวันนี้ยี่สิบขอให้เฮงๆนะคะ นะมีโชคมีลาภนะคะซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านค่ะนะ วันนี้ก็จะไปหาซื้อหิ้งพระแล้วนะคะ นะเรายังไม่มีนะคะ นะเราก็ยังฝันอยู่นะคะฝันดีอยู่นะ เดี๋ยวเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เล่าความฝันให้ฟัง นะมีคนมาฝันว่าถ้าให้ถูกหวยเนี่ย จะทำบุญไปให้เขาไหมนะคะ เรายังไม่ได้ตอบเรายังไม่ได้เห็นเลขเรายังไม่ได้ทำอะไรตกใจตื่นเสียก่อนนะคะ นะ ไม่รู้เราก็จะทำหิ้งพระใบนะคะ นะวันไหว้พระจันทร์พรุ่งนี้วันใหญ่เลยไหว้พระจันทร์นะคะ เพื่อมีโชคมีลาภกันนะคะติดตามกันนะคะ YouTube นะคะ วันไหว้พระจันทร์แล้วลงเลขธูปวันไหว้พระจันทร์ลงที่นี่เลขธูปนะคะ นะใครติดตามได้ก็ติดตามที่เพจก็ได้นะคะ พูดคุยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญนะคะเพจของเรานะคะ เพจของเราก็พาตลอนขายทุกอย่างนะคะ พาตลอนขายทุกอย่าง นะ เราจะขาย อนาคตก็จะขายของในพาตลอนขายทุกอย่างนะคะเดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คลิปนะคะ นะ ก็ช่วยกรุณานะคะขอขอบคุณนะคะกดติดตามให้หน่อยนะคะ นะอยากได้พันผู้ติดตามนะคะตอนนี้ยังไม่ถึงหรอกนะคะ อยู่ที่เจ็ดร้อยนะคะ นะยังไม่ครบนะคะยังไงก็ขอสนับสนุนด้วยนะคะ ถ้าใครถูกหวยแล้วนะคะถูกหวยเฮงๆแล้วนะคะกดติดตามเพจให้เราด้วยนะคะ พาตลอนขายทุกอย่างนะคะนะ แต่ถ้าเป็นไลน์เรายังไม่ได้ เราไม่ค่อยได้ดูไลน์นะคะเพราะว่ามันจะค้างบ่อยเพราะฉะนั้นไลน์ ไลน์เราบางทีเราก็จะ ลบไลน์อย่างเงี้ยแล้วก็ install ใหม่เพราะว่ามันค้างบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ติดตามที่เพจ Facebook กันไปก่อนนะคะ นะ เพจ Facebook ไปก่อนเพราะว่าอนาคตจะทำเป็นกลุ่มนะคะ จะทำเป็นกลุ่ม เลขนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราขอวาง วาง สูตรของพวกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยครบ ห้าพัน ท่านเมื่อไหร่ เราวางสูตรนะคะเราวางสูตรเรียบร้อยเราก็จะนานๆจะมาลง คิดสูตรลงให้ทีนะคะ สูตรที่ลงไปแล้วก็พากันไปเล่นเองจับเองแล้วถ้าใครไม่อยากจับเองเล่นเองเนี่ยเราก็จะไปตามกันที่กลุ่มนะคะ ที่กลุ่มของเราเนี่ยเราจะ คิดให้นะคะ คิดให้แล้วก็ลงให้นะคะ ไม่ได้เป็นคลิปนะคะเป็นลงแบบ ภาพนิ่งนะคะที่กลุ่มนะคะอาจจะมีการบริหารกลุ่มนะคะเล็กน้อยนะคะ จะขอคิดก่อนนะคะเพราะว่า เราไม่อยากจะ เก็บตังค์แต่ว่ายังไงก็ เป็นค่าน้องหมาน้องแมวเรานะคะแล้วเราจะให้โหวตกันว่าจะทำยังไงดีนะคะ นะพอได้อาหารแต่ว่าทุกอย่างมันต้องลงทุนกันนะคะ ลงทุนก็คือบางคนก็เข้ากลุ่มก็เสียเสียเสียค่ากลุ่มอย่างเงี้ยนะ แต่เรานะก็ไม่อยากแต่ว่าต้องต้องทำนะคะ ค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะคะ นะช่วยช่วยกันนะคะเพจ เพจจะเป็นเพจนำโชคเพจจะเป็นเพจขลังนะคะเพราะว่าเราจะมี จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ก่อนก็จะเป็นนั่นนะคะ แต่ก่อนเราจะเอารูปเก่ามาลงแต่ก่อนจะเป็นเทพเทพเทพศินีเทพมาวินนะคะ เราไม่ได้คิดเองนะคะมาเข้าฝันค่ะเด็กๆมาเข้าฝันนะคะขอมาอยู่ด้วยช่วงจะเปิดกลุ่มนะคะ เด็กๆมาเข้าฝันนะขออยู่ด้วยตอนนั้นอยู่จีนนะคะ ขอมาเข้าฝันเขาบอกก็เลยถามเขาชื่ออะไรอ่ะน้องเขา เขาก็ เขาบอกว่าเขาชื่อ เทพสิรินะคะ นะแต่เทพมาวินนี้เรา เราตั้งให้เพราะว่าเขาบอกเขาขอเอาน้องมาด้วยเขามีน้องชายก็เลยก็เลยน้องชายเราไม่ได้ถามชื่อเราก็เลยมาตั้งเทพมาวินเทพศินีเทพมาวินก็เป็นกลุ่มของเรานะคะ ที่เราตั้งเล่นสมัยก่อนเลยนะคะยี่กีเลขหวยทุกอย่างเลยทั้งหุ้นไทยเราลงตรงนั้น แต่ตอนนี้ ก็น่าจะ ไม่ได้ลงแล้วนะคะเปลี่ยนกลุ่มใหม่แล้วนะคะเพราะมันนานแล้วนะคะเพราะบางคนก็ หายตายจากกันไปเยอะนะคะ นะ นะสมชเรา ได้ยินข่าว ก็ เสียใจนะคะ นะเราก็เลยไม่อยากเปิดกลุ่มนั้นเราจะเปิดกลุ่มใหม่นะคะ กลุ่มใหม่แต่เราจะเอาชื่อเดิมแล้วก็เราจะเอา รูปเดิม copy รูปเดิมมาใส่เพจใหม่นะคะเราจะรับนะสมช YouTube นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะไปมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะเผื่อทุกคนสนใจนะคะอยากจะเข้ากลุ่มก็ตามไว้ได้ที่เพจพาตลอนขายทุกอย่างนะคะนะก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะไม่เสียหลายนะคะ นะ เดี๋ยวเราเปิดกลุ่มเราก็จะลงไว้นี่แหละนะคะต้อนรับสมาชิกนะคะจะวางลิงก์ไว้ให้แต่ตอนนี้ยังนะคะ ตอนนี้ยัง YouTube ก่อนนะคะเพราะไม่มีเวลานะคะช่วงนี้ยุ่งนะคะช่วงย้ายบ้านยุ่งยังไม่เสร็จนะคะ นะ มาย้ายพร้อมกันสองบ้านนะคะก็เลยต้องแบบสุดๆเลยนะคะ นะ ทำงานไปด้วยย้ายไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยอยู่ลำบากอยู่เยอะนะคะเยอะขอบคุณนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดนะคะเช้านี้นะคะปังๆนะคะเฮงๆค่ะบ๊ายบาย